สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็มีไม้มงคลสวยๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ต้นเคล้ากาเหว่าเขียวค่ะ เป็นที่นิยมปลูกกันมากนะคะ เพราะมีความเชื่อกันว่าจะช่วยเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะคะ ให้แก่ผู้ปลูกหรือเจ้าของต้นเคล้ากาเหว่าเขียวนะคะ หรือว่าช่วยคุ้มค่ะ คือการปกป้องคุ้มครองรักษานะคะ และมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ เคล้าหมายถึงแคล้วคลาดค่ะ แคล้วคลาดจากศัตรูหรือเรื่องร้ายๆต่างๆนานานะคะ ดังนั้นคนไทยจึงนิยมปลูกต้นเขานะคะ เอาไว้ในบริเวณบ้านค่ะ ตั้งแต่โบราณกาลนะคะ เพราะว่าเชื่อกันว่าการปลูกต้นเขานั้นจะช่วยให้ทุกคนในครอบครัวนะคะ รอดพ้นจากเรื่องราวร้ายๆนะคะ ได้อยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์กายหรือทุกข์ใจนะคะ เพราะว่าต้นเขานั้นนะคะก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองนะคะ ให้ปลอดภัยแล้วก็ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ